ของเราตอนนี้ก็สำเร็จแล้วเนาะ
สำเร็จแล้วครับ
คือเราได้ฮาร์เลย์มาแล้ว
เหลือแต่เหลือแต่รักษาให้มันอยู่กับเราไปตลอด
เออเออตอนตอนนี้ใช้มากี่ปีแล้วคันนี้
ใช่ ใช้มาสามปีกว่าๆแล้วสามปี
สามปีนะ
ทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่กับเรานานที่สุด
แล้วตอนนี้ได้ซ่อมอะไรหรือยังตั้งแต่เอามาเนี่ย
ก็ทำไปเรื่อยๆครับแต่งบ้างทำบ้างเปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ครับ
อื ม ก็ทำไปเรื่อยๆนะ
ใช่ครับ
แต่ต้องต้องมีตังค์นะ คันนี้ต้องมีตังค์
<laughs> ต้องใช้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 ตังค์ครับต้องใช้ตังค์นิดนึงครับใช่
ต้องมีตังค์จริงๆยอมรับเลยอย่างผมยังขับรถกระป๋องอยู่เลยครับรถกระป๋อง
โอ้ย คุณอามีอยู่แล้วแค่ไม่ได้สันทัด
ครับ แต่อย่างนี้คือ เราต้องมีงบเนาะในกระเป๋าก็ต้องตุงหน่อยนึง
ใช่ครับใช่ครับมันเป็นมันเป็นมันมันเป็นของ
อ่า ใช่
ของเล่นที่ต้องมี
ต้องต้องมีใช่ใช่ต้องมีตังค์นิดนึง
ตังค์นิดนึง ใช่ครับ เพื่อที่จะรักษามัน
ถือว่าสุดยอดของรถ มอเตอร์ไซค์ สุดยอดแล้วแหละ
ครับ
ผมว่าสุดยอดของรถแล้วแหละ
ถ้าเรียก ก็เป็นซูเปอร์ไบค์ครับซูเปอร์ไบค์
ครับอันดับหนึ่งของโลกแล้วเนาะ
อ่าถ้า
คือคนใฝ่ฝันเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้ว
ถ้าความฝันความฝันใช่
แล้วแล้วคิดว่าจะมีคันไหนที่ว่า สูงกว่านี้อีกมีอีกไหม
มีครับสูงกว่านี้
นอกจากฮาร์เลย์เนี่ยมียี่ห้ออะไร
มีฮาร์เลย์สามคันอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นความฝันสูงสุด
อ๋อ
ก็ไม่ยี่ห้ออื่นไม่เล่นแล้วครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อยี่ห้ออื่นไม่ไม่ที่พูดหมายถึงว่ามียี่ห้ออื่นอีกไหมที่ว่าจะแพงกว่าฮาร์เลย์มีไหม
อืม
ในโลกนี้
มีอาจจะมีครับแต่เราไม่รู้เพราะว่า
อาจจะมีเหมือนกันเออแต่เราไม่รู้เนาะ
ฮาร์เลย์ ถ้าเป็น ซี วี โอ ตัวใหญ่สุดก็สามล้านแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะ
โอ้สามล้านตัวใหญ่
ไม่รู้ว่าจะมีอะไร <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีอะไร
พันซีซีเลยใช่ไหมตัวนี้
พันกว่าครับ
พันกว่าเลย
ใช่ครับของของของผมเมื่อกี้ตัวเล็กนะตัวกลางก็พันห้าแล้ว
เท่าเท่ารถเก๋งเท่ารถเก๋งเล็กเลยนะพันกว่าตัวพันสองอย่างเงี้ยเนาะเท่ารถเก๋งเลย
ใช่ครับใช่ใช่ครับ ใช่ครับของผมพันห้านะ ผมเมื่อกี้ก็พันห้า
เออตัวนี้พันห้าเลยเท่ากับรถที่บ้านเลยเท่ากับยาริสที่บ้านเลยพันห้า
ใช่
<laughs> โอ้สุดยอดมากเลย โอ้ อะไรจะขนาด
ถ้าตัวตัวใหม่ๆเขาก็พันเก้านะครับพันเก้ากว่า
อืมแล้วน้องอย่างนี้ก็เราก็ต้องมีงานมั่นคงทำอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เพราะว่าถ้าจะมีรถมีอะไรอย่างนี้ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆที่เขาอยากจะมีตรงนี้ให้ให้เขาเตรียมอะไรไว้ก่อน
ใช่ ก็เตรียมตังค์ไว้เยอะๆครับเพราะว่า
แนะนำ เตรียมตังค์
มีแต่
ต้อง <laughs> มีแต่เสียตังค์
มีมีแต่เสียตังค์ครับ
มีแต่เสียตังค์อ่ะเล่นรถนี่มีเสียตังค์อยู่แล้วคำว่ารถนี่ไม่มีเพิ่มเนาะ
ใช่ ลดอย่างเดียวครับ
<laughs> แต่ถ้าเขาเรียกว่าเพิ่มอย่างนี้เออมันจะต้องเพิ่มนี่มันลด
เอา ใช่ครับแต่ว่าเป็นความฝันของเราครับ
ใช่เป็นความฝัน
ทำตามความฝันแต่ว่าเราก็ต้องประมาณตัวเองด้วยว่า
ใช่ประมาณตัวเองว่าเรามีแค่ไหนเนาะในกระเป๋าเราอ่ะมีแค่ไหนเออ
ว่าเรามี ใช่ มีแค่ไหนก็ใช้ มีแค่ไหนไม่จำเป็นต้องฮาร์เลย์ครับอาจจะเป็นรถเล็กรถอะไรที่มันทรงเดียวที่เราชอบ
มัน
ได้หมดเลยครับ
ไม่ถ้าผมพูดก็คือตามตามที่คุณถนัดตามที่คุณเป็นอยู่แล้วคุณไม่ลำบากอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ตาม ตามเงิน ตามตังค์ใช่เล่นอะไรอย่าให้ตัวเองลำบาก
อ่าอย่างนี้ดีกว่าอ่าตามตามนั้นเลย
ใช่
คือไม่ใช่ว่าทำอะไรเกินตัวไปอย่างงี้มันก็
ใช่ให้
ไม่ดีนะ
ถูกต้องครับ
ไม่ดี
จะบั่นทอนตัวเองมากกว่า
อย่าบั่นทอนตัวเองเนาะอย่าบั่นทอนตัวเอง
อย่าไป อย่าไป ใช่อย่าไปทอย
แต่ใครสนใจก็มานะนี่มาเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะแปะลิงก์เบอร์โทรไว้ให้
ครับ
แปะลิงก์เบอร์โทรไว้ให้มาคุยกับน้องเขาก็ได้คุยกับน้องฟิลเขาก็ได้
ครับ
เรื่องรถ เนี่ยเดี๋ยวจะขออนุญาตนำไปลงที่ YouTube ด้วยนะแล้วก็ลงเพจด้วยนะครับขอบคุณมากครับน้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้เลยครับยินดีครับ